สวัสดีค่ะ คุณหมออัญชลีนะคะ ก็มาสู่session เกือบสุดท้ายแล้วนะคะ เหนื่อยกันหรือยังนะคะ เรื่องที่ท้ายก็จะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะคะ เรื่องการแพ้อาหารนะคะ ซึ่งวันนี้ที่คุณหมออัญชลีจะพูดนะคะ ก็คือเราจะพูดเรื่องของวัคซีนภูมิแพ้ทางปากนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อการแพ้อาหารนะคะ เป็น practical point นะคะ หรือว่า OIT Oral Immunotherapy นะคะ ว่าเราจะ approve ยังไงนะคะ ในการใช้ใน practice ของอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่เราจะพิจารณาการทำการรักษาแบบนี้นะคะ ก็ต้องเรียนก่อนว่าการแพ้อาหารเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเจอในเด็กถูกไหมคะ ซึ่งการแพ้อาหารโดยทั่วไปเราก็จะมีการหายจากการแพ้เองได้ แต่ใครจะหายใครจะไม่หายเนี่ยแล้วแต่ว่าเป็นอาหารชนิดใดนะคะ มีระดับการ
ไปเลย
sensitization แค่ไหนนะคะ
ไปโลด
ซึ่งการ sensitization เนี่ยอย่างเช่น ในการแพ้นมวัวอย่างรูปทางซ้ายบนนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ถ้าแพ้แบบสูงสุดเลยเนี่ยเกือบถึง 50 เลยนะคะ จะมีการแพ้เข้าสู่วัยรุ่นแน่นอนนะคะ หรือรูปทางขวาล่างนะคะ ที่เป็นเส้นสีดำคือการแพ้แป้งสาลีที่เกิน 50 เนี่ยพบว่า 50% เนี่ยยังแพ้ที่ 10 ขวบอยู่เลยนะคะ ก็แสดงว่าในบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หายการแพ้อาหารด้วยตัวเอง จึงต้องพิจารณาการแพ้อาหารแบบการรักษาการแพ้อาหารแบบนี้ คือการให้สิ่งที่แพ้ทีละเล็กทีละน้อยทางปากเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเริ่มการรักษาอยู่ประมาณ 4-5 ขวบ ก็คือเป็นอายุตามธรรมชาติที่เขาควรจะหายการแพ้อาหารแต่ไม่หายนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยใครที่เราจะมาเริ่มการรักษาแบบนี้บ้าง มันการรักษาทุกอย่างก็ต้องมีข้อดีและข้อเสียนะคะ อาจารย์จะพิจารณาอะไรบ้างจะเริ่มในใครบ้างนะคะ การรักษาแบบนี้เนี่ยเราก็จะทำในการแพ้อาหารแบบเฉียบพลันนะคะ ที่มี evidence มีหลักฐานของการ sensitization ด้วย skin test หรือว่า IgE นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผลของการรักษาเนี่ยจะมีอยู่ 2 คำก็คือ desensitization คือตราบใดที่คุณยังกินการอาหารชนิดนี้เนี่ยก็ยังมีภูมิต้านทานอยู่นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ SU หรือ sustain unresponsive นะคะ ก็คือเมื่อหยุดการกินอาหารการรักษาชนิดแล้วภูมิยังอยู่นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย SU เนี่ยยังไม่ได้มีหลักฐานที่รองรับชัดเจนนะคะว่าได้ผลขนาดนั้น ในขณะที่ desensitize หรือว่าการที่ยังกินอยู่และมีภูมิต้านทานอยู่เนี่ยได้ผลค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อ drawback ของการรักษาชนิดนี้ อื่นๆเนี่ยก็ได้แก่การรักษาแบบนี้เนี่ยมักจะมี study ใน cow milk egg peanut แต่ว่าการอาหารอย่างอื่น เช่นบางคนบอกแพ้ซีฟู้ดยังไม่มี paper ที่ชัดเจนนะคะ บางคนบอกแพ้ใน adult paper ส่วนใหญ่อยู่ใน children มากกว่านะคะ biomarker นะคะว่าเอ๊ะเราจะวัดอะไร ว่าการรักษานี้ดีหรือไม่ดีนะคะ ได้ผลหรือเปล่ายังไม่ได้มีชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์ก้อยได้พูดไปเรื่อง pre-medication ก็ยัง paper ก็ยังบวกลบนะคะ มีการใช้ omalizumab มาช่วยแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นมันก็มี pro and con ให้อาจารย์พิจารณานะคะ ก่อนจะเริ่ม ก็นำมาสู่การรูปนี้ค่ะซึ่งอาจารย์ว่าดีมากเป็นรูป share decision making นะคะว่าในการที่เริ่มการรักษานี้ ซึ่งการรักษานี้ก็จะคล้ายๆกับ SCIT เลย คือเป็นการให้อาหารที่แพ้ทีละเล็กทีละน้อยไป duration เนี่ยเกือบประมาณ 3-5 ปี เป็นการรักษาที่ค่อนข้างยาว ค่อนข้าง commit นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเริ่มเนี่ยเราค่อนข้างต้องคุยกับคนไข้แล้วก็ family ก่อนว่าคุณพร้อมหรือเปล่านะคะ ก็คือรูปนี้เลย ว่าในการที่จะเริ่มเนี่ยเขาพอใจกับการที่เขาจะ avoid สิ่งที่เขาแพ้ไหม หรือเขาที่เริ่มอยากจะมามีการรักษาและ benefit ที่เขาจะได้เนี่ยคืออะไรนะคะ คือมีการเขา goal เขาอยู่ที่ตรงไหน เขาอยากหายจากการแพ้เลย หรือเขาอยากจะไป expose จากเดิมที่ผ่านร้านแป้ง ผ่านร้าน KFC ไม่ได้เลยแพ้เลย พอจะเริ่มมี quality of life คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มไปสังสรรค์กับเพื่อนได้มากขึ้นไหมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องปรับเข้ากับไลฟ์สไตล์เขาด้วยนะคะว่าคนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาหรือเปล่า เพราะเรารู้ว่า exercise เนี่ยก็จะ กระตุ้นในเรื่องของการแพ้ได้มากขึ้นในการรักษานี้นะคะ menstruation นะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นเวลามี menstruation เขาอาการเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราต้อง adjust ให้เหมาะสม มีการกินยาแก้ปวดบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ ในเมืองนอกเนี่ย hot shower นี่เพิ่ม sensitive นะคะ แล้วก็ ในเรื่องการติดเชื้อเรื่องอย่างอื่นนะคะ จากนั้นเนี่ยก็มาสู่ role ของ physician นะคะ ว่าในการที่เราจะเลือกว่าคนไข้คนไหนที่เหมาะสม มี comorbid ไหม asthma คุมได้หรือยัง มี eczema ไหมนะคะ assess ไปจนถึง emergency care พร้อมหรือยังนะคะ ในส่วนของคนไข้เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ เรื่องของ family ของเขา เรื่องของว่าเขาเนี่ยรับได้ในการกินอาหารเท่านี้มากแค่ไหน แล้วก็คุยร่วมกันในการที่จะมี clear action plan นะคะ คราวนี้เมื่อมาถึงตรงนี้อาจารย์คิดว่าจะเริ่มการรักษานี้แล้ว แล้วเราพร้อมหรือเปล่านะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมอะไรในคลินิกเราบ้างนะคะ ก็คร่าวๆดังนี้เลยค่ะ 1 ก็คือ location นะคะ การที่จะเริ่มการรักษานี้ได้เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าคนไข้เนี่ยแพ้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ เราต้องนำคนไข้เนี่ยเข้ามา oral food challenge ก่อนนะคะ ว่าคนไข้แพ้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องมีสถานที่ที่เตรียมพร้อมในการที่จะ challenge และในการที่ up dose ต่อไปเมื่อเริ่มการรักษา อันดับที่ 2 คือทีมค่ะ ทีมเนี่ยจะเห็นว่ามีรูปหลายคนนะคะ คือไม่ใช่แค่หมอภูมิแพ้คนเดียวค่ะ ต้องมีพยาบาลที่คอยดูด้วยนะคะ ถ้าอาจารย์จะ challenge เรื่อง OFC ในโรงพยาบาลอาจารย์อาจจะต้องมีดมยาร่วมด้วยนะคะในการ stand by ถ้าจะเริ่ม OIT ต้องมีพวก nutritionist นะคะในการให้คำปรึกษาคนไข้ต้องมี GI นะคะที่เราสนิทเอาไว้เผื่อ consult ถ้ามีเรื่องของ EOE เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวต้องมีพยาบาลที่ติดตาม การรักษาต่อเนื่องด้วย จากนั้นก็ต้องมีโปรโตคอลนะคะที่ชัดเจนนะคะที่จะอธิบายได้คนไข้ได้ว่าเราจะเริ่มเท่าไหร่ไต่ขึ้นไปยังไงนะคะ มี emergency equipment emergency medication นะคะที่เตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าการรักษานี้เนี่ยมักจะเริ่มที่ค่อนข้างน้อย ดังนั้นต้องจะมีเครื่องตวงวัดที่แม่นยำนะคะ ที่จะเตรียมให้คนไข้ได้ ในการที่จะให้เขากลับบ้านไปหรือเตรียมที่รักษาในโรงพยาบาลนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูซิว่าเราจะเริ่มในใครนะคะ ที่ซันเรียนไปว่าประมาณ 4-5 ขวบเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยการรักษานี้ก็เริ่มลงไปที่อายุน้อยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการศึกษาของคุณวิกอรี่ในปี 2017 เนี่ยบอกว่าไปจนถึง 9 เดือนถึง 3 ขวบนะคะทำ Peanut OIT เนี่ยไปทั้ง low dose แล้วก็ high dose เนี่ยพบว่า intention to treat เนี่ยอยู่ที่ 80 เกือบเปอร์เซ็นต์เลยทั้ง low dose ทั้ง high dose นะคะ ได้ SU sustain unresponsive การศึกษาถัดมาในปี 2022 นี้เองใน Lancet นะคะของ Impact Trial เนี่ยพบว่าทำ Peanut OIT เนี่ยเขาทำไปประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะในเด็ก 1-4 ขวบนะคะ กลุ่มที่กิน ถั่วในประมาณ 100 คนไม่กินประมาณ 50 คนนะคะ กินไปประมาณ 2 กรัมนะคะ หรือประมาณ 6 เม็ดถั่วเนี่ยนะคะ ตามไป 2 ปีครึ่งเนี่ยปรากฏว่า desensitize เนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเลยอยู่ที่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่กิน 2%นี่ต่างกันเยอะเลยนะคะ แล้วพอไปดู SU ค่ะ sustain unresponsive เมื่อหยุดกินไปแล้ว อันนี้เขา challenge ที่ 5 กรัมหรือประมาณ 16 ถั่วนะคะ ก็ปรากฏว่าก็แน่นอน SU ก็ต้อง drop ลงนะคะ แต่ก็ยังดีกว่ากลุ่มที่ไม่กินเลยเป็น placebo 20 ต่อ 2%นะคะ ก็ค่อนข้างดี แต่ตรงนี้ต้องตีต่างไว้ว่า side effect ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือในกลุ่ม100 คนเมื่อกี้ที่กินถั่วก็มี 21 คนที่มีต้องใช้อะดรีนาลีนนะคะ ดังนั้นแล้วแต่ efficacy เนี่ยชัดเจน เขาจึงสรุปว่าการที่จะเริ่ม OIT ในเด็กที่อายุน้อยเนี่ย ก็ทำให้เกิดการ improve result นะคะ การเริ่มเนี่ยไม่ควรจะ delay ด้วยอย่างอื่น แต่ทั้งนี้เนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอย่างอื่นนะคะ เช่นพัฒนาการของเด็กความพร้อมของครอบครัวนะคะ และอื่นๆด้วย ค่ะ ก็มาดูที่ SAI นะคะว่าเราเริ่มโปรโตคอลยังไงนะคะ นี่ก็ยกตัวอย่างของ Wheat OIT มาให้ทุกท่านดูนะคะ ก็เป็น 3 step protocol นี้ก็มาจาก paper ของอาจารย์จุฬามณีนะคะ 3 step คืออะไรก็คือ step แรกเราต้องรู้ก่อนว่าคนไข้แพ้ที่เท่าไหร่ แพ้แป้งที่เท่าไหร่นะคะ เอามา challenge ให้รู้ก่อน step ที่ 2 เริ่มการรักษาแล้วค่อยๆไต่โดสขึ้นไปนะคะ step ที่ 3 ก็คือมา challenge ว่าเขาหายหรือยังหลังจากการรักษาไปแล้วเป็นปีๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางที่เรา challenge นะคะ เราจะใช้เป็น wheat powder ก็คือ 10% ของ wheat protein นะคะ เพิ่มเป็น log 3 increment ก็คือ 1 30 30 100 นะคะ แล้วห่างที่ 30 นาทีนะคะ โดยเราจะผสมในนม อันนี้แล้วแต่ว่าถ้าสมมติคนไข้แพ้นมวัวด้วยนะคะ เขาต้องกินเป็น amino acid เป็น soy milk เป็นอะไร เราก็จะให้คนไข้นำมา แล้วก็มาผสมให้ แล้วก็ให้คนไข้นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยเราทำเป็น double blind นะคะ ใน ICU นะคะ แต่ปัจจุบันเนื่องจากมีสถานการณ์โควิด แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกันเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็น paper นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า paper ของอาจารย์จุฬามณีเนี่ยก็คือ เด็กที่เข้ามาทำทดสอบกับเราเนี่ยมาประมาณ 6 ขวบแล้วนะคะ ก็คือตามธรรมชาติของโรคที่ไม่หายนะคะ แต่เริ่มแพ้จริงๆเนี่ยประมาณ 8 เดือนนะคะ คนแพ้เนี่ยก็คือเจาะเลือดไปค่อนข้างแพ้ สูงเลยนะคะ ประมาณ 200 ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียวนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ระดับโดสที่เขาแพ้แป้งสาลีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 มิลลิกรัมนะ 20 มิลลิกรัมของ แป้งของ wheat protein คือเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เทียบดูว่าขนมปัง 1 แผ่นเนี่ยประมาณ 2,000 มิลลิกรัมของ wheat protein นะก็ค่อนข้างเริ่มแพ้ที่น้อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้ามาทำการรักษาแบบนี้ก็ให้อาจารย์ keep in mind ไว้ว่าเขาค่อนข้าง sensitive นะคะ เมื่อเรามาทำ OFC เนี่ยเราจะพบว่าใน OFC เนี่ยค่อนข้างเกิดปฏิกิริยาบ่อยนะคะ17 ใน 26 คนเลยนะคะ ต้องใช้อะดรีนาลีน ในขณะที่การ up dose เนี่ยก็ใช้อะดรีนาลีนไปเกือบ 6 ใน 13 คน ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าsystemic reaction เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้อง aware ไว้นะคะในการรักษานี้ทั้งใน เริ่มต้นของ process และในการของ up dose ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเราก็ fast forward นะคะ มาถึงอันนี้อาทิตย์ที่แล้วที่แซนอัปเดตนะคะ ก็คือที่ SAI เนี่ยปัจจุบันเรามี wheat OIT อยู่แล้วประมาณ 87 คนนะคะ ก็มีครึ่งหนึ่งเนี่ยกินขนมปังได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ จากที่เริ่มมาที่เมื่อกี้บอกว่า 20 มิลลิกรัมมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็มาไกลเลยนะคะ และอีกประมาณ 30 คนเนี่ย ongoing นะคะ ที่เหลือ 8 คนก็ withdrawal ไปด้วยสาเหตุต่างๆ คนที่ complete หมดแล้วเนี่ยเราก็จะมีการให้ ประกาศนียบัตรนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ทั้งนี้นะคะในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้เราต้องมีการ adjust protocol หลายอย่าง ซึ่ง มีทั้งที่เรา concern กันเรื่องของโปรโตคอลว่าเราถ้า challenge ใน ICU แต่มีคนไข้ที่เป็นโควิด non ICU เนี่ยจะปลอดภัยไหมนะคะ เรื่อง cost นะคนไทยก็เริ่มมีรายได้ต่อครัวเรือนลดลงนะคะ ถ้าเราเป็นเอกชนด้วยก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ transmission rate นะคะว่าถ้าเรานัดคนไข้เข้ามารวมตัวกันเพื่อ up dosing ในคลินิกเนี่ยก็จะมีการ transmission ได้นะคะของโควิดนะคะ ในคำแนะนำปัจจุบันเนี่ยเขาแนะนำว่าเนื่องจาก length ของ pandemic เนี่ยค่อนข้าง prolong นะคะเขาก็แนะนำว่าในคนไข้ที่ยังมีการ up dose เนี่ยก็ยังให้ up dose ต่อไปแต่ให้ adjust เป็นรายๆไป แต่ใน clinician ที่ยัง naive ต่อการ practice OIT ก็อาจจะ delay ไปก่อนนะคะ แล้วก็option อื่นก็อย่างเช่นการ telehealth นะคะ ในการที่จะ monitor คนไข้นะคะ ผ่านทาง virtual ก็ได้นะคะ เพราะว่าคนไข้ก็อาจจะ up dose ที่บ้านได้ นะคะ Systemic reaction ค่ะการรักษานี้ก็มาคู่กันนะคะ ซึ่งใน systemic review และ meta analysis ของ PACE study เนี่ยก็พบว่า peanut OIT เนี่ย จากเดิมที่เขาไม่ทำ OIT ถ้าเขามาทำ OIT แล้วเนี่ยเขาจะเพิ่ม risk ต่อ anaphylaxis 3 เท่านะคะ และเมื่อมาเพิ่มเมื่อดูแต่ละชนิดอาหารนะคะ เมื่อมาดู milk peanut egg sesame peanut นะคะ tree nut เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเป็น OIT ที่เกิดจาก milk เนี่ยนะคะ จะมีความเสี่ยงต่อการใช้อะดรีนาลีนเนี่ยมากกว่ากลุ่มที่ non milk เป็นอาหารชนิดอื่นเกือบ 2.15 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากJackie in Practice นะคะก็ได้สรุปเรื่องของ practical approach นะคะในเรื่องของ anaphylactic during OIT นะคะอันนี้ก็จะเป็น 10 ข้อที่เขาแนะนำมานะคะค่อนข้างเล็กแสงก็เลยสรุปมาให้นะคะเป็น 10 ข้อดังนี้เลยค่ะก็คือ 1 เราต้องมีเตรียม emergency medication ให้พร้อมนะคะ adrenaline antihistamine อันที่ 2 keep in mind ไว้ถ้าเราเริ่มทำ milk OIT risk สูงกว่า อันที่ 3 นะคะ identify ให้ได้ว่าคนไข้ของเราเนี่ยมี risk อะไรที่เราต้องคุมหรือเปล่า เช่น asthma เป็นตัวสำคัญ อันที่ 4 อะไรถ้าเกิด monitor อะไรที่เป็น objective ได้ monitor เลยค่ะ เช่น pulmonary function test peak flow อันที่ 5 นะคะ educate คนไข้ด้วยในเรื่องของ trigger นะคะ เช่น ท้องว่างออกกำลังกายประจำเดือนอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังไว้ อันที่ 6 นะคะ ถ้ามีป่วยร่วมด้วยทำยังไง ต้องให้ clear instruction นะคะ อันที่ 7 clear action plan ไปเลยนะคะว่าถ้ามีอาการอย่างนี้ต้องลดโดสต้องทำยังไงนะคะ อันที่ 8 ถ้าเกิดขึ้น severe reaction แล้ว อันนี้เนี่ยเขาจะปลีกย่อยลงไปว่าเราต้องไปหา root cause analysis นะคะว่า severe reaction นี่เกิดจากอะไร โดสผิดหรือเปล่า กินผิดกินแล้วไป exercise หรือเปล่าอะไรต่างๆนะคะเพื่อจะแก้ไขถูก แต่ถ้าอันที่ 9 ยังเกิดขึ้นอยู่เนืองๆนะคะ เป็น recurrent severe reaction เนี่ยเราต้องมาคำนึงแล้วว่าเราจะต้องลดโดสลงมาลด goal ลงมาให้อยู่แค่ minimal protective dose นะคะ ก็นำมาถึงอันสุดท้ายก็คือต้อง set goal กับคนไข้ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร คือต้องการ achieve ในเรื่องของการหายขาดเลยไหม หรือว่าแค่ accidental exposure ได้นะคะ ซึ่งในการ adjustment แล้วก็ interval เนี่ยเราก็มีการ adjust ได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะ reduce เป็น step เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่าถ้า miss dose ไปเนี่ย ถ้า miss ไม่กี่วันเนี่ยอาจจะเริ่มต้นที่บ้านได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องมาเริ่มที่โรงพยาบาลแล้วก็มีการลดโดสค่ะ Pre-medication เหมือนที่อาจารย์ปัจจมาบอกมานะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่มี study ที่ชัดเจนนะคะ Omalizumab เริ่มมี role มากขึ้นในการที่จะลด adverse reaction เพิ่ม escalation ในเรื่องของ OIT updosing ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราหยุด pre-medication ของ omalizumab ไปก็อาจจะมี reaction กลับมาได้อีกนะคะ สุดท้ายในเรื่องของ systemic reaction ก็อยากให้ดูCOFA นิดนึงค่ะ เพราะว่าปัจจุบันมี grading ค่อนข้างออกมาใหม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำให้แม้แต่ allergist เองก็อาจจะสับสนได้นะคะ ซึ่งใน COFA เนี่ยคือเขาจะแบ่งเกรด systemic allergic reaction นะคะสำหรับ food induced อย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งในอันเก่าเนี่ย 2018 เขาจะแบ่งเป็น 5 ระดับก็คือ mild moderate severe life threatening death แค่นี้เลยนะคะ อันใหม่ค่ะในปี 2022 เนี่ยเขาก็แบ่งละเอียดยิบเลยนะคะ มากขึ้น เกรด 1 เนี่ยเป็น mild reaction อันเดียว เกรด 2 เป็น mild reaction 2 อันหรือ moderate อันเดียวนะคะ mild เช่นอะไรบ้าง เช่นมีคันนิดหน่อย มีอาเจียนอาเจียนครั้งเดียว moderate คืออาเจียน 2 ครั้งอย่างเงี้ยนะคะ เกรด 3 ก็คือมี lower respiratory เช่นมีการเรื่องของ wheezing ร่วมด้วย มีปวดท้องอาเจียนตั้งแต่ 3 ครั้งขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ที่ยังตอบสนองต่ออะดรีนาลีน เกรด 4 คือไม่ตอบสนองต่ออะดรีนาลีนและ refractory และเกรด 5 ก็คือเสียชีวิตนะคะ ซึ่งการแบ่งเกรดอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้ ระบุไปถึงการรักษาด้วยอะดรีนาลีนว่าต้องให้ตรงไหนนะคะแต่เป็นการแบ่งตาม severity นะคะ ซึ่งถ้าเรามา compare กับ WAO ของ severe allergic reaction ในปี 2017 เนี่ยก็จะค่อนข้างสับสนนะคะที่เขาแบ่งเกรด 3 เนี่ยเป็น abdominal cramping ซึ่งเขาจะโน้ตไว้เลยนะคะว่าถ้าในการแบ่งเกรดทั่วไปเนี่ยจะมีอาการปวดท้องอยู่ในเกรด 3 แต่ถ้าเป็น OIT เนี่ยเขาจะจัดการปวดท้องลงไปในเกรด 1 เพราะถือว่าเป็น local reaction นะคะแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้อาจารย์ทุกท่านก็อาจจะต้องคลิปต้อง พิจารณาคนไข้แต่ละรายๆไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเรารักษาคนไข้ด้วย OIT แล้วคนไข้มีการปวดท้องที่ค่อนข้าง severe แล้วก็ persistent แม้จะเป็นการปวดท้องอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่แค่ local reaction แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องรักษา as anaphylaxis ไปนะคะ แต่นี้ก็จะเป็นเรื่องของ grading ที่ออกใหม่มานะคะ สไลด์สุดท้ายนะคะในเรื่องของ long term efficacy นะคนไข้จะถามมากเลยว่าได้ผลไปนานไหมนะคะ ก็ปัจจุบันแล้วเนี่ย meta analysis นะคะจากใน ACE Milk เนี่ยค่ะก็ดูซึ่งใน long term เนี่ยเราก็จะพูดถึง sustain unresponsive หรือ SU ที่เราพูดถึงไปนะคะ ก็พบว่าการ discontinue ไปแล้วก็อย่างที่เรียนไปว่า suggest but not confirm นะคะว่าจะมีผลดีในเรื่องของการรักษา food allergy ทั้งนี้เนี่ยท่านก็อาจจะต้อง พูดกับคนไข้ไว้ด้วยนะคะว่า เนี้ยแปลว่าในการที่จะหยุดการรักษาเนี่ยผลที่จะภูมิที่อยู่ต่อเนื่องไปเนี่ย suggest แต่ไม่ได้ confirm ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะรักษาด้วยการรักษานี้ incorporate กับการกินแบบนี้เข้ามาสู่ diet ของเขาได้ในทุกวันไม่มีปัญหา ก็อาจจะให้เขาคงในการรักษานี้ต่อไปเพื่อ maintain desensitization ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้ว take home message ในวันนี้นะคะก็ OIT นะคะก็เป็นการรักษาที่เป็นแสงสว่างนะคะในการที่จะ develop food intolerance ได้สำหรับ food allergy ไม่ต้อง avoid ต่อไปแล้วนะคะ ก็แต่อย่างไรก็ตามการรักษานี้เนี่ยก็ increase risk ของ systemic reaction ได้นะคะ ทั้งการ updosing หรือการเริ่มต้นด้วย OFC เนี่ยก็ควรจะทำในสถานพยาบาลที่ท่านสามารถจะรักษา anaphylaxis ได้มีทีมนะคะ อย่าลืมว่า share decision making เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ กับครอบครัวแล้วก็คนไข้นะคะ เมื่อเริ่มการรักษานี้อย่าลืมทำ clear action plan นะคะ และ set goal ให้ชัดเจนนะคะกับคนไข้นะคะ แล้วในระหว่างที่เราทำการรักษาไปก็ protocol adjustment นะต้องเป็น individualized ในรายไปนะคะ แล้วโดยเฉพาะกับ pandemic ก็ มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็นำมาสู่รูปนี้อีกทีนะคะว่า share decision making แล้วก็คำนึงถึง aspect ในมุมทุกๆด้านของคนไข้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนไข้เด็กๆที่แพ้อาหารนะคะว่าเดิมเนี่ยคนไข้ที่แพ้อาหารเราก็จะแนะนำแค่เลี่ยงนะคะปัจจุบันมี OIT มาแล้วนะคะถือเป็นหนึ่ง option ที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตของเด็กๆดีขึ้นได้นะคะมีคำถามถามคุณหมอแซนค่ะว่าผู้ใหญ่ที่แพ้แป้งสาลีทำ OIT ได้หรือเปล่าขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอโบค่ะก็ต้องอย่างที่เรียนในรูป pro and con แล้ว study ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเด็กนะคะแต่ถามว่าในแป้งสาลีเนี่ยของสถาบันเราก็มีการทำเหมือนกันนะคะ OIT ถ้าเข้าได้กับ indication นะคะคือเป็นการแพ้แบบ immediate มีหลักฐานการแพ้sensitization ชัดเจนนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ทำได้ค่ะทั้งนี้ต้องดูก่อนว่าผู้ใหญ่ที่แพ้แป้งสาลีนั้นแพ้แบบใดค่ะ
โอเคน้องคำถามหมอแซนถามคำถามน้องแซนเยอะมากเลยค่ะเข้ามาไม่หยุดเลยนะคะ <laughs> ค่ะมีอาหารอะไรไหมที่ทำให้เกิด worst reaction ในช่วงการทำ OIT ค่ะเช่น ผลไม้รสเปรี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารอะไรที่ทำให้อาการการทำ OIT เป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารค่ะอันนี้พูดเป็นเรื่องของ cofactor รวมๆที่จะทำให้คนเราพูดง่ายๆว่า sense กว่าเดิมดีกว่าค่ะถ้าอาหารหลักๆก็จะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ค่ะถ้าแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้จะทำให้
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ร่างกายเราดูดซึมอะไรเยอะขึ้นการออกกำลังกายการกินยาแก้ปวดการเจ็บป่วยการมีประจำเดือนอาหารอะไรนั้นไม่ได้มีอาหารอะไรที่จะเพิ่มการดูดซึมเป็นพิเศษยกเว้นแต่ว่าเราท้องว่างนะคะการกินอาหารเปรี้ยวรสจัดเผ็ดจัดทำให้เหมือนกระเพาะเราดูดซึมมากขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้าอาหารชนิดอื่นต้องระวังอาหารอย่างอื่นที่อาจจะแพ้กับ ร่วมกับอาหารที่เราแพ้ได้อย่างเช่น แป้งสาลีก็อาจจะเป็นแพ้กลุ่มไลบาเล่อย่างอื่นที่เขามีการแพ้ข้ามกลุ่มกัน
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้มีแชร์ ขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะของคนไข้ที่กินแล้วมักจะเกิดเนี่ยมักจะเป็นตัว น้ำอัดลมด้วยค่ะน้องแซนมีน้ำอัดลมกับอาหารรสเปรี้ยวคนไข้ที่เกิดบ่อยก็ส่วนใหญ่ก็เพียวจะแนะนำให้เลี่ยงไปด้วยเลย
ก็คือกัดกระเพาะใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงเราก็ไม่แนะนำให้คนไข้ทานอยู่แล้วนะคะ
เพราะ ใช่ค่ะอันนี้มีคำถามถัดไปนะคะว่า rate ของการ drop out ของ OIT อาจจะถามว่าเรื่องของว่าเป็น rate เท่าไหร่แล้วก็อะไรเป็นปัจจัยนะคะคิดว่าค่ะ
ได้ค่ะงั้นเอาตามของสถาบันเราก่อนละกันค่ะอย่างที่เรียนไปว่าจำข้อมูลประมาณ8คนจาก 50 คนก็แต่ทั้งนี้การ rate การ drop out หลายหลายประเด็นค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาอย่างเดียวเพราะช่วงหลังก็จะมีเรื่องของ การ accessibility ในเรื่องของโควิดด้วยนะคะแล้วก็ในแง่ของคนไข้ที่จะเกิดเป็น EOE หรือการปวดท้องการหลังการรักษานี้มีไม่บ่อยนะไม่ถึง10รายนะคะแต่ก็มีบ้างค่ะแล้วส่วนมากเนี่ยเราจะให้การรักษาแบบเหมือนให้ PPI ไปก่อนแล้วก็ดูลดโดสเพิ่ม
อืม
interval อย่างเงี้ยเอามากกว่านะคะแต่ในเรื่องของการ drop out ที่เกิด systemic reaction นั้นก็มีบ้างแต่ไม่บ่อยมากค่ะ
ค่ะคำถามน่าจะสุดท้ายค่ะว่าเราจะเขาเขียนว่าเป็น how long should we keep the patient on OIT
How long นะคะ คำแนะนำปัจจุบันก็
How long ค่ะ
3-5 ปีถูกไหมคะโอ้แต่ว่าทั้งนี้อย่างที่เรียนว่าhow long นะคือถ้า หยุดแล้ว sustain unresponsive เนี่ยยังไม่ เปอร์เซ็นต์ยังไม่สูงต้องเรียนอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ยังไม่สูงมากเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้า as long as คนไข้ยังโอเคอยู่ในการที่จะสามารถรับประทานต่อไปได้ก็จะได้ผลดีกว่าค่ะแต่คำแนะนำปัจจุบันยัง 3-5 ปีค่ะแต่ถ้าหยุดแล้วต้องเรียนต้องบอกคนไข้ตามตรงว่าการศึกษาปัจจุบัน SU ยังไม่สวยเท่าไหร่
ได้แล้วค่ะตอนนี้ไม่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะอาจารย์ประกิตมีอะไรเสริมไหมคะอาจารย์ ไม่มีนะคะโอเคค่ะน้องแซนงั้นขอบคุณมากเลยค่ะก็หวังว่าแพทย์ทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะคะจากหัวข้อเรื่องของ Practical Point ใน Immunotherapy ค่ะ